สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องของการใช้โปรแกรม SPSS เวอร์ชัน20 นะครับ เพิ่มเติมจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเรา สมมุติว่าเราไปเก็บ ข้อมูลมาโดยใช้แบบสอบถามที่อยู่บนจอนี้นะครับ ได้มา 30 ฉบับ แล้วจากนั้นก็ มาทำการป้อนข้อมูลลงไปในโปรแกรม SPSS นะครับ ซึ่ง ก็จะได้ ข้อมูลออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 30 รายการด้วยกันนะครับ โดยมีตัวแปรอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวนะ ซึ่งได้แก่ตัวแปร sex age type time person call report แล้วก็ data valid นะครับ clean frequency นะครับ ก็จะมีตัวแปรอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวนะครับ สำหรับ ตัวแปรต่างๆที่เราป้อนลงไปเนี่ย นะครับ เป็นตัวแปรที่ ได้จากข้อมูลดิบในแบบสอบถาม นะครับ ทีนี้เวลาเราไปคำนวณสถิติจริงๆเนี่ย บางทีเราก็ จำเป็นที่จะต้องสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา เช่นตัวแปร ค่าเฉลี่ยโดยรวม นะหรือตัวแปรรวมอะไรเงี้ยนะครับ เช่นเราอยากจะรู้ว่าความพึงพอใจโดยรวมนะของผู้ตอบแบบสอบถาม นะครับ ตั้งแต่ พิธีกรผู้จัดนะผู้โทรเข้าร่วมความถูกต้อง ของข้อมูลนะครับ การจราจรแล้วก็ความชัดเจนของคลื่นเนี่ย นะครับ เราอยากจะทราบผลรวมนะครับทั้งหมด นะครับ ซึ่งคะแนนในแต่ละช่องเต็ม5นะครับผลรวมมันก็คือ ถ้าเต็มเต็มก็คือ 20นะครับมี 4 ตัวแปรใช่ไหมครับ 1 2 3 4 4 ตัวแปร นะครับผลรวมเป็น 20 นี่เราจะทำยังไง นะครับ ใน SPSS ก็มี ฟังก์ชันนะครับ มีคำสั่งหนึ่งเราเรียกว่า คำสั่ง compute เนี่ยมาช่วยให้เรา จัดการเกี่ยวกับข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการสร้างตัวแปร นะครับ จากการคำนวณนะโดยตรงเข้าไป หรือจากการ ใช้ฟังก์ชันนะครับที่มีอยู่ใน SPSS นักศึกษานะครับคลิกที่ transform แล้วก็เลือก Compute Variable นะครับ หลังจากที่เราเลือก Compute Variable เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะบอกว่า target variable นะนั่นหมายว่า ตัวแปรเป้าหมายเราจะชื่ออะไรเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็น <coughs> รวม Total satisfaction นะครับผมเอา total sat ก็แล้วกันความพึงพอใจรวม นะครับทีนี้ความพึงพอใจรวมเนี่ยมัน รวมอะไรบ้างนะครับแล้วก็หนึ่งก็คือพิธีกรผู้จัดใช่ไหมครับ เราก็ย้ายลงนะซึ่งตัวแปรมันเป็น person ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปฮะแล้วก็ตามด้วยผู้โทรเข้าร่วมรายงาน นะครับแล้วก็บวก ความถูกต้องแม่นยำ แล้วก็บวก ความชัดเจนของคลื่น นะครับก็หมายความว่าเอาความพึงพอใจของตัวแปรทั้ง4ตัวนี้มารวมกัน นะครับแล้วเราก็คลิกโอเค นะครับ พอเราคลิกโอเคสังเกตว่าเราก็ได้ตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ที่ชื่อว่า total sat ซึ่งย่อมาจาก satisfaction นะครับเป็นความพึงพอใจ นะครับก็จะรวมนะเอาข้อมูล นะครับของ ทั้ง3นะครับตัวมารวมกันทั้ง4ตัวมารวมกันทั้ง4ตัวแปรนะตัวแปรทั้ง4ตัวนะมารวมกัน3บวก3เป็น6เป็น8 8บวก3เป็น11อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้มา1นะครับได้ตัวแปรใหม่ตัวหนึ่งซึ่ง ให้โปรแกรมเนี่ยทำการ compute ขึ้นมาให้เรา นะครับทีนี้ การ compute อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างตัวแปรโดยใช้ ฟังก์ชันที่มีอยู่ใน SPSS มาช่วยซึ่งน่าจะทำให้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ การสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับโดยใช้วิธีการ compute จากฟังก์ชันที่มีอยู่ใน SPSS นะครับ เริ่มต้นด้วยใช้คำสั่ง transform นะครับ Compute Variable นะครับ เมื่อกี้ เงื่อนไขของเราก็คือว่า เราจะหาค่าเฉลี่ยความพึงพอใจรวมของ ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของเพศชาย นะครับ หลังจากที่เราเลือก transform compute variable เสร็จ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือคลิกที่ if นะครับ แล้วก็เลือก include if case นะคือเอาเฉพาะเคสที่เราต้องการที่จะใส่เงื่อนไข เงื่อนไขเราก็คือเอาเพศนะครับชายแล้วก็บอกว่าเพศเท่ากับ 1 เพราะชาย 1 ใช่ไหมครับ หญิง 2 นะเซ็กเท่ากับ 1 ก็คือให้ ทำการ Compute Variable ขึ้นมาเนี่ยเอาเฉพาะเพศชายเท่านั้นเพศหญิงไม่เอา นะครับ เสร็จแล้วก็ continue นะสังเกตตรง if นี่ก็จะเป็น sex เท่ากับ นะ จากนั้นเราก็มากำหนดตัวแปรนะครับ เราก็บอกว่า man นะครับ man sas นะ man satisfaction ความพึงพอใจของเพศชาย นะครับ ความพึงพอใจของเพศชายเนี่ย ผมบอกว่าเราจะใช้ความสามารถทางด้าน คือใช้ฟังก์ชันนะครับทางสถิติ ที่เกี่ยวกับความพึงพอหาค่าเฉลี่ยความพึงพอใจ ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เขาก็จะให้เราใส่ว่า ใส่ตัวแปรนะมี question mark comma question mark ก็แปลว่ามีตัวแปรอะไรบ้างที่เราต้องการหาค่าเฉลี่ย นะครับ เราก็บอกว่าตัวแรกเลยก็คือ พิธีกรผู้จัดนะฮะดับเบิลคลิกพิธีกรผู้จัด แล้วก็ไประบายตรง question mark นะแล้วก็เลือกผู้โทรเข้าร่วม นะฮะทีนี้หมดแล้วแต่เรามีตัวแปร 4 ตัวนะครับเราก็ใส่คอมมา ให้มันนิดหนึ่งแล้วก็มาที่ความถูกต้องแม่นยำใส่คอมมานะฮะพิมพ์บนคีย์บอร์ดนะ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ความชัดเจนของเครื่องนะครับนี้เรามีตัวแปร 4 ตัวที่จะมาหาความพึงพอใจเฉลี่ยนะครับ เน้นว่าเป็นเฉพาะเพศชายเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคไป นะครับ เราก็จะได้นะครับตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง สังเกตว่า นะครับค่าที่ออกมานะความพึงพอใจของ มันก็จะได้ออกมาเฉพาะเพศชาย ซึ่งจะเห็นว่า นะครับ ตัวแปร sex เนี่ยมีค่าหนึ่งเท่านั้นถึงจะมี นะครับออกมาให้ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ อยากได้ความพึงพอใจของเพศหญิง ได้ไหมก็ได้ นะครับ นะก็ทำทำนองเดียวกันก็คือ transform compute แล้วก็เลือก if นะฮะ if sex ก็เป็นอะไรครับ เปลี่ยน sex ก็เป็น2นะฮะเลือก include if case นะครับ sex เป็น2นะครับ continue นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนจาก man เป็น woman นะครับ นะ woman sex นะ woman sex นะค่าเฉลี่ยตัวเดียวกันนะก็คือใช้ฟังก์ชัน mean นะตัวแปรแต่ อะไรครับตัวแปร sex เนี่ยมีค่าเท่ากับ2นะครับ เราก็โอเคไป นะครับ สังเกตว่าก็จะได้ตัวแปรขึ้นมาอีกตัวเป็น ความพึงพอใจ ของเพศหญิง และ ถามต่อว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาทั้งเพศหญิงและเพศชาย ก็คือความพึงพอใจรวม นะครับมีรวมนะครับค่าเฉลี่ยรวม นะค่าเฉลี่ยรวม นะครับทำไง อันนี้คือค่ามีนของผู้หญิง อันนี้คือมีนคือค่าเฉลี่ยของผู้ชาย ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของผู้ชายค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของผู้หญิง นี่เราจะเอาผู้หญิงกับผู้ชายมารวมกัน เราอาจจะ compute ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง transform แล้วก็เลือก compute นะครับ เรา reset ค่านะครับ reset ค่า นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับที่ชื่อว่า mean mean slash อันนี้ก็คือรวมทั้งหญิงและชายนะฮะ mean sex ก็คือทั้งหมด นะครับ mean sex แต่เราจะเอาตัวแปร2ตัวนี้ก็คือ man กับ woman เนี่ย นะครับมารวมกัน อาจจะใช้ฟังก์ชันทางสถิติมาช่วย ก็คือฟังก์ชัน sum นะครับ sum คือ sum อะไร sum man กับ sum woman นะ sum man กับ comma woman เอาสองตัวแปรนี้มารวมกัน ก็โอเค ครับเราก็จะได้ความพอใจ ของผู้หญิงและผู้ชายทั้งหมด นะความพอใจค่าเฉลี่ยความพอใจทั้งเพศหญิงและเพศชาย นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมา ในกรณีที่เราไปเก็บข้อมูลมา แล้ว ได้ข้อมูลมาไม่ครบ ข้อมูลบางตัวเราอาจจะคำนวณขึ้นมาเองได้ โดยใช้หลักสถิติมาช่วยในการคำนวณ ซึ่งใน SPSS นั้นมีฟังก์ชัน นะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ นะครับอยู่แล้ว ก็อยู่ว่าเราจะเอามาใช้อย่างไรเท่านั้นเอง นะครับในคลิปนี้การสร้างตัวแปรก็ขอจบลงตรงนี้ นะครับก็ฝากให้ นักศึกษาลอง ฝึกทำนะครับฝึกทำนะครับอาจจะไปสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับงานวิจัย ของเรานะครับแล้วก็มาลองคิดคำนวณ นะง่ายๆอย่างนี้ดูครับในคลิปต่อไปก็จะเป็นการคำนวณ ค่าความถี่ ค่าร้อยละ และก็ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ t-test ANOVA ไชสแควร์พวกนี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ